ไปต่อกันที่ประเด็นทางการเมืองนะครับสำหรับคุณวัฒนาเมืองสุขเมื่อวานนี้ถูกควบคุมตัวไปปรับทัศนคตินะครับวันนี้นักข่าวเจอกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงในเรื่องนี้นะครับพลเอกประวิตรบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับเขาอยู่สบายคสช.ดูแลอยู่ไม่ได้มีการไปแตะต้องส่วนการจะกักตัวเกินกว่า7วันหรือไม่นั้นพลเอกประวิตรบอกว่าเรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และให้เป็นไปตามข้อบังคับที่กำหนดเอาไว้ ส่วนนายวัฒนาจะเป็นนักการเมืองคนแรกหรือเปล่าที่ต้องเข้าอบรมหลักสูตรของคสช.เรื่องนี้พลเอกประวิตรบอกว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ครับที่ต้องเป็นผู้พิจารณาแล้วก็ยืนยันนะครับว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความเสียหายหรือว่าเกิดความขัดแย้งจะต้องไม่เกิดขึ้นอีกและไม่กังวลครับกรณีที่ต่างประเทศนั้นแสดงความเป็นห่วงการใช้อำนาจของคสช.เพราะว่าที่ผ่านมาพลเอกประวิตรก็บอกว่าคสช.ไม่ได้มีการละเมิดใครและนายกก็ยืนยันชัดเจนครับว่าจะมีการเลือกตั้งภายในปี 2560 ซึ่งขณะนี้รัฐบาลเป็นรัฐาธิปัตย์จึงขอเวลาและขอความร่วมมือและไม่กังวลครับว่ากรณีของคุณวัฒนานั้นจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวเพราะว่าไม่มีการทำอะไรเป็น2มาตรฐานและมั่นใจว่าในระหว่างการทำประชามตินั้นจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นักข่าวก็เลยสอบถามครับว่า กรณีที่มีกลุ่มการเมืองโต้กลับเตรียมจะเคลื่อนไหวเพื่อให้มีการปล่อยตัวคุณวัฒนาไปฟังคำตอบของพลเอกประวิตรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันดูครับ
ไม่ถามอะไรอีกจะถามอะไร โอ้ วัฒนาก็จบไปแล้ว
ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน
จบแล้วฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเขาจบก็ผมก็พูดแล้วบอกแล้วว่าก็บอกว่าอย่าพูดนะจบตอนนี้เขากำลังทำงาน
ท่านเอาเขาไปไว้ที่ไหน
แค่นั้น ฮะ
เอาไปไว้ที่ไหน
บอกว่าผมไม่ทราบผมจำไม่ได้
คงไม่ได้ไปไว้
นึกไม่ออก
ท่านคะเห็น
เกาะแก่งนะ
ไม่รู้
บอกว่ามีกลุ่ม
ไม่ต้องห่วงนะเขาอยู่สบายนะครับเราไม่ไปแตะต้องอะไรเขาหรอกครับเขาผิดข้อตกลงก็ว่าไป
ท่านคะกลุ่มพลเมืองโต้กลับเขาบอกว่าถ้าเกิดยังไม่มีการปล่อยตัวภายในเที่ยงนี้เขาจะมีการเคลื่อนไหวในช่วงเย็นนี้ที่
นะ คสช. เขาดูอยู่
เขาจะมีการรวมตัวกัน
เคลื่อนไหวยังไงก็ไม่เกี่ยวหรอกนะเขาก็เป็นเรื่องของคนเดียวแล้วก็เขาก็ทำข้อตกลงไว้ นะว่าเขาจะไม่ทำอะไรเขาเซ็นอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
เย็นนี้ที่เขานัดรวมตัวกัน6 โมงเย็นที่อนุสาวรีย์
ไม่ได้
ทำไม่ได้เลยใช่ไหม
ทำไม่ได้อย่าไปทำเขาเป็นว่าผมไม่ไปนั่นคือเขาทำผิดข้อตกลงเราตกลงกันไว้นะครับ
ค่ะทางฝั่งของคสช.นะคะด้านรองโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองยืนยันว่าที่ต้องเชิญตัวคุณวัฒนาแกนนำของพรรคเพื่อไทยไปตามขั้นตอนก็เป็นไปตามกรอบของกฎหมายเพราะว่าทางคสช.ก็ต้องการจะพูดคุยทำความเข้าใจของกับคุณวัฒนานะคะยืนยันว่าไม่ได้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแน่นอน ส่วนกรณีที่ทางฝั่งทนายความและลูกสาวของคุณวัฒนาจะไปยื่นหนังสือถึงหน่วยงาน องค์กรและสถานทูตต่างประเทศก็เป็นสิทธิ์ที่ทางครอบครัวสามารถทำได้ค่ะแต่ขอให้ใช้ความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าการพยายามใช้ต่างประเทศมากดดันไม่ได้ส่งผลดีต่อตัวของคุณวัฒนาเลย
ครับซึ่งลูกสาวของคุณวัฒนาก็เดินทางไปที่สำนักงานคณะผู้แทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยนะครับโดยทางสำนักงาน EU นะครับตั้งอยู่ที่อาคารแอทธินีทาวเวอร์ถนนวิทยุก็ไปยื่นเรื่องตั้งแต่ 11 นาฬิกาที่ผ่านมาครับซึ่งการเดินทางไปยื่นเรื่องร้องทุกข์ของลูกสาวคุณวัฒนาก็เป็นการเดินทางไปพร้อมกับคุณนรินทร์พงศ์จินาภักดิ์ทนายความรวมไปถึงคุณกิติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปร่วมสังเกตการด้วยโดยการเข้าร้องทุกข์ของคุณวีรดาเมืองสุขซึ่งเป็นลูกสาวของคุณวัฒนาก็สืบเนื่องมาจากการที่คสช.ควบคุมตัวคุณพ่อเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้และจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากคสช.โดยคุณวีรดาก็บอกนะครับว่ารู้สึกเป็นกังวลเพราะไม่ทราบว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนและอยากให้คสช.ออกมาชี้แจงว่าตอนนี้คุณพ่ออยู่ที่ไหนมีความเป็นอยู่อย่างไรรวมถึงปล่อยตัวทันทีและยืนยันว่าจะไม่มีการลี้ภัยเพราะว่าคุณพ่อเป็นนักสู้นะครับ
คือตอนนี้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ทหารยังไม่ได้แจ้งอะไรมาเลยว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนหรือว่าจะได้ปล่อยตัวเมื่อไหร่ก็อยากจะให้เขาปล่อยตัว เราก็เลย หนูเท่าที่หนูทำได้หนูก็แค่มายื่นหนังสือตามที่คุณพ่อบอกไว้อะค่ะแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นแล้วตกใจพอสมควรคือเรื่องที่ลี้ภัยอะค่ะคือว่าหรืออาจจะเป็นว่าเพราะหนูกับคุณพ่อหนูรู้จักคุณพ่อดีว่าคุณพ่อเป็นแบบคนที่จิตใจแข็งแกร่งเป็นนักสู้ว่าคุณพ่อเวลามีไอเดียอะไรอะค่ะแล้วท่านจะสู้ท่านจะไม่หนีไม่หนีอยู่แล้ว ก็เลย เหมือนจะบอกตรงนี้เลยว่าที่หนูมา European Union วันนี้แล้วที่พรุ่งนี้หนูจะไปสถานทูตสหรัฐรวมถึงอีกหลาย ๆ ที่อะค่ะก็ไม่ได้ตั้งใจจะลี้ภัยแต่ว่าจะขออิสรภาพแค่นั้นนะคะ
เห็นบอกว่าทางทนายความช่วงบ่ายของวันนี้ก็จะไปสอบถามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มทบ
ครับ
11 ค่ะแล้วก็พรุ่งนี้จะไปที่สถานทูตอเมริกาทางฝั่งของครอบครัวคุณวัฒนายืนยันนะคะคุณผู้ชมว่าไม่ใช่การดึงต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เป็นการใช้สิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวที่กำหนดเอาไว้
ครับ ส่วนที่ EU นะครับคุณนรินทร์พงศ์ก็แจ้งว่า EU ได้ระบุว่าติดตามเหตุการณ์ในเมืองไทยมาตลอดครับก็เห็นว่ามีความอึดอัดพอสมควรเรื่องการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและเรื่องของศาลทหารโดย EU ได้ส่งคนไปสังเกตการณ์ในทุกๆเรื่องและพยายามจะหาทางประสานงานกับรัฐบาลและคสช.ว่าจะทำอย่างไรให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ระบบสากลโดยเฉพาะเรื่องการแสดงความคิดเห็นนะครับ